ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AUTO CRAZE ช่องรถยนต์อันดับหนึ่งของประเทศไทย ที่จะพาคุณไปสัมผัสโลกยานยนต์สุดหรูสุดล้ำแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน อย่าลืมกดติดตามช่อง AUTO CRAZE ตั้งแต่ตอนนี้เพื่อไม่พลาดทุกรีวิวเด็ดจากเรา วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับรถยนต์ที่เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของตำนานคลาสสิก ในเวอร์ชันที่ล้ำสมัยและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำอนาคต นั่นก็คือ 2026 Karmann Ghia รถสปอร์ตที่เคยเป็นไอคอนในอดีตกลับมาอีกครั้งในรูปลักษณ์ใหม่ที่ผสานความคลาสสิกเข้ากับดีไซน์ทันสมัยและนวัตกรรมล่าสุดได้อย่างลงตัว 2026 Karmann Ghia ได้รับการออกแบบมาเพื่อสะท้อนจิตวิญญาณของรุ่นดั้งเดิมตั้งแต่ปี 1955 พร้อมเพิ่มเส้นสายที่เฉียบคมไฟหน้าแบบเลดทรงกลมที่ยังคงเอกลักษณ์เดิมแต่เสริมด้วยกรอบไฟแบบใหม่ที่ทันสมัย ล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วที่ออกแบบพิเศษให้ดูย้อนยุคแต่เปี่ยมไปด้วยพลัง เส้นข้างตัวรถเรียบหรูรับกับหลังคาแบบโค้งที่ช่วยเพิ่มอารมณ์สปอร์ตให้กับรถได้อย่างชัดเจน ภายในห้องโดยสารของ Karmann Ghia 2026 เน้นการผสมผสานระหว่างความหรูหราและความเรียบง่ายในสไตล์ยุโรป เบาะหนังแท้เย็บด้วยมือเสริมด้วยวัสดุตกแต่งลายไม้แท้ที่คัดสรรมาอย่างพิถีพิถัน หน้าจอแสดงผลแบบ Full Digital กว้าง 12.3 นิ้วควบคุมผ่านระบบสัมผัสพร้อมฟีเจอร์เชื่อมต่ออัจฉริยะที่สามารถรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างไร้รอยต่อระบบเครื่องเสียงจาก Bose ที่ให้คุณภาพเสียงระดับโรงภาพยนตร์ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญในรุ่นนี้ เครื่องยนต์ที่ใช้ในรุ่นปี 2026 นี้เป็นแบบไฟฟ้าล้วน ซึ่งสอดคล้องกับแนวโน้มของอุตสาหกรรมยานยนต์โลก Karmann Ghia ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ให้กำลังรวมกว่า 320 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดถึง 520 นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 4.7 วินาที ความเร็วสูงสุดล็อกไว้ที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการใช้งานจริง แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 82 กิโลวัตต์ชั่วโมงสามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ 480 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง รองรับการชาร์จเร็วแบบ DC Fast Charging ที่สามารถชาร์จจาก 10%ถึง 80%ได้ภายในเวลาไม่ถึง 30 นาทีถือว่าเหมาะสมมากสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางระยะไกล ด้านระบบความปลอดภัย Karmann Ghia 2026 มาพร้อมกับฟีเจอร์ช่วยขับขี่เต็มรูปแบบ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ 360 องศา และกล้องรอบคันพร้อมเซ็นเซอร์รอบทิศทาง รวมถึงระบบแจ้งเตือนเมื่อผู้ขับเหนื่อยล้า ที่จะช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 4 แบบได้แก่ Eco Comfort Sport และ Individual ที่ผู้ขับสามารถปรับแต่งได้ตามสไตล์การขับขี่ของตนเอง ระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive ที่สามารถปรับระดับความแข็งอ่อนตามสภาพถนน ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้การขับขี่นุ่มนวลและแม่นยำยิ่งขึ้น สำหรับราคาจำหน่ายของ 2026 Karmann Ghia คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 2.8 ล้านบาทในประเทศไทย โดยมีให้เลือกหลายสีทั้งแบบทูโทนคลาสสิกและสีเมทัลลิกพิเศษเฉพาะรุ่น สรุปแล้ว Karmann Ghia 2026 คือการันตีความใหม่ของรถคลาสสิกที่ทำได้อย่างสมบูรณ์แบบ มาพร้อมเทคโนโลยีทันสมัยสมรรถนะระดับพรีเมียมและดีไซน์ที่ยังคงเอกลักษณ์ของอดีตไว้ได้อย่างน่าทึ่ง ใครที่เป็นแฟนรถคลาสสิกหรือชื่นชอบความแตกต่างแบบไม่ซ้ำใคร นี่คือรถที่คุณไม่ควรพลาด อย่าลืมกดติดตามช่อง AUTO CRAZE ของเราเพื่ออัปเดตรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งรถหรูรถไฟฟ้าและรถคอนเซปต์จากทั่วทุกมุมโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ 800 word exactly หากต้องการไตเติลคำอธิบายคลิป หรือแฮชแท็กสำหรับคลิปนี้โปรดแจ้งได้เลยครับ